ไม่กี่ทีขาดเลยครับ ลืมบอกว่าโคนนะครับ ทีนี้เราจะต้องขูดเอาคราบไม้ออกก่อนนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะไม้ต้องใช้แรงนะต้องใช้แรงมาดูครับการทดสอบคมนะครับถ้าติดนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องธรรมดาผมก็บอกไว้ก่อนนะมันไม่มีอะไรที่ perfect นะครับมีใช้งานก็คือมีใช้งานนะครับติดนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา อ่ะแต่นี่สบายครับนี่ครับ สบาย
สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้ครับคุยกับน้าตี๋ครับน้าตี๋จะมาคุยเรื่องมีดนอกมีดนำเข้าครับ ตอนนี้มีมีดชุดใหม่ครับเป็นมีดนำเข้าจากต่างประเทศครับเป็นมีดแคมป์สวยงามมากครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยครับมีดแคมป์ขึ้นรูปมาจากเหล็ก ดี ซี ห้าสิบสาม ครับเหล็ก ดี ซี ห้าสิบสาม อ่ะมาดูครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับเหล็ก ดี ซี ห้าสิบสาม เป็นมีดแคมป์สวยงามมากครับด้ามจับ body ทุกอย่างนะครับ body ทุกอย่างคือเป๊ะเลยครับ เป๊ะเลยครับ แต่เป็นงานนอกครับเป็นงานนำเข้ามีโลโก้ติดตรงนี้ครับ ดี ซี ห้าสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูความยาวนะครับแล้วก็มาดูสเปคของใบมีดกันนะครับเนี่ยสวยงามมากๆครับเป็นมีดแคมป์ ความยาวของใบมีดครับวัดจากกึ่งกลางมีดมาจนถึงปลายมีดอยู่ที่ แปดนิ้วครึ่งโอ้โห แปดจุดห้า นิ้ว แม่ความยาวกำลังสวยเลยครับความกว้างหรือส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วครับสันนี่ไม่ได้บางอย่างที่คิดเลยนะครับเพื่อนๆสันเนี่ยอยู่ที่หกมิลครับสันอยู่ที่หกมิล นี่เป็นงานขัดขาวกึ่งเงาครับสวยงามมาก แล้วก็มีโลโก้ติดตรงนี้ครับนี่ ดี ซี ห้าสิบสาม ตรงโคนด้ามจับครับด้ามจับเป็นด้ามไม้พยุงเวียดนามครับนี่ลายสวยงามมากครับนี่ครับ ไม้พยุงเวียดนามคือไม้พยุงทางนู้นสีมันจะอ่อนๆแต่ว่าลวดลายเขาจะสวยนะครับนี่ สวยงามมีตอกหมุดโมเสสสองจุดนะครับแล้วก็ มี รูไม่แน่ใจว่าเป็นรูอะไรเพราะว่าใส่ใส่เชือกต้องเป็นเชือกเส้นเล็กๆมากเลยนะครับ แล้วก็ท้ายด้ามท้ายด้ามเป็นเหล็กโผล่ไว้เผื่อเอาไว้ทุบ เนี่ยเอาไว้ทุบของแข็งๆนะครับเนี่ยดู body ของการจับของด้ามเห็นไหมครับ มันจะล็อกเลยครับล็อกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อือหือ สวยงามมากครับแล้วก็ราคาถูกจริงๆนะเก้าร้อยบาทนะครับ นี่เพื่อนๆจะได้พร้อมซองหนังด้วยครับนี่เป็นซองหนัง ซองหนังเย็บสองชั้นตอกลายเรียบร้อยหมดนะแล้วก็มีกระดุมรัดตรงนี้ครับ นี่ ขอบของซองหนังครับขอบของซองหนังหนาประมาณหนึ่งเซนนะไม่มีโผล่ไม่มีทะลุแน่นอนครับหนึ่งเซนนี่เหลือๆเลยครับนี่ โอ้ไม่น่าเชื่อว่างานนอกเขาจะทำมาดีขนาดนี้นะครับชุดนี้น้าตีนำเข้ามาทั้งหมดสิบเล่มครับสิบเล่มสวยงามจริงๆครับสวยงามจริงๆนะครับราคาแค่เก้าร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับถูกมากๆครับถูกจริงๆครับนี่เก้าร้อยบาทเก็บเงินปลายทางครับได้พร้อม ซองหนังเลยนะครับ มาเดี๋ยวน้าตีจะพาไปรีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะไป test นะ test คมมีดกันดูว่าตัวนี้เหล็ก ดี ซี ห้าสิบสาม นะครับเวลาเราจะไป ฟันไม้แห้งนะครับฟันไม้แห้งหรือว่าไม้ทั่วไปก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการกรีดกระดาษเพื่อเช็คดูคมว่า คมตัวนี้มันจะอยู่ตัวไหมนะครับเพราะว่าเหล็ก ดี ซี ห้าสิบสาม เนี่ยมันเป็นเหล็กเกรดเดียวกันกับเหล็ก SKD สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เกรดเดียวกันกับเหล็ก เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ เกรดเดียวกันกับ เอ ยู ดี สิบเอ็ด อ่าพวกนี้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเกรดเดียวกันนะครับแต่ว่าค่าส่วนผสมมันจะแตกต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไป test คมมีดกันครับ
ก่อนที่เราจะทดสอบกับไม้แห้งที่วางอยู่ตรงนี้นะครับนี่ให้เพื่อนๆดูกันชัดๆอีกทีครับ มีดแคมป์ เดี๋ยวเรามา test คมคร่าวๆกับกระดาษ ตัวนี้เป็นกระดาษชีสกระดาษ เอกสารนะครับนี่ คมหวานๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไม้แห้งนะครับ ไม้แห้งตัวนี้ เป็นไม้ลำไยนะครับตัวนี้เป็นไม้ลำไยก็ ให้เพื่อนๆที่เคยทดสอบดูว่าไม้ลำไยมันแข็งยังไงแต่ส่วนตัวผมว่าไม้ลำไยมันค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างแข็งเลยนะครับอ่ะมาดูครับ คมมากครับเนี่ยไม่กี่ทีขาดเลยนะครับ โอ้น้ำหนักดีมากลืมบอกไปว่าน้ำหนักอยู่ที่ หกขีดครึ่งนะครับหรือว่าหกร้อยห้าสิบกรัมครับเนี่ย เดี๋ยวจะเทสตรงปลายบ้างครับตรงปลายมีดนะครับ นี่ อืม ตรงปลายมีดมาเดี๋ยวจะเทสตรงคมมีดบ้างนะครับ โคนนะครับ อืม
โอ้โห เดี๋ยวผมจะทดสอบกับตัวนี้ครับ ง่ามไม้หรือตาไม้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ มา เอาตรงกลางเลย โอ้โห มา นี่เราจะต้องขูดเอาคราบไม้ออกก่อนนะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะง่ามไม้แต่ต้องใช้แรงนะต้องใช้แรง มาดูครับ การทดสอบคมนะครับถ้าติดนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องธรรมดาผมต้องบอกไว้ก่อนนะมันไม่มีอะไรที่ perfect นะครับ มีดใช้งานก็คือมีดใช้งานนะครับติดนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา อ่ะแต่นี่สบายครับ นี่ครับ นี่สบาย นี่สบายครับ สบาย อืม อ่ะ ดีนะนาตีรับประกันว่าดีแน่นอนนะครับ
นี่ครับหลังจากที่เราไป test คมมีดมาเรียบร้อยนะครับ ก็เท่าที่เพื่อนๆได้เห็นดู เห็นกันเมื่อกี้นะครับถือว่ามีดแคมป์ตัวนี้เหล็ก ดี ซี ห้าสิบสาม ตัวนี้นะครับนอกจากสวยงามไม่พอ body ลงตัวไม่พอนะครับคมเขายังแกร่ง เหนียวนะครับคมไอ้คมอยู่โอ้ยทำไมลิ้นพันกันคมอยู่ตัวนะครับคมอยู่ตัวนะ อีกอย่างราคาไม่แพงครับราคาแค่ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางนะเพื่อนๆได้ซองหนังแบบนี้ไปเลยครับซองหนังเย็บสองชั้นนะครับสวยงามมากครับอ้าวเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อนะครับ add ไลน์ใต้คลิปมาได้ครับติดต่อน้าตีมาได้ครับเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ แจ้งข่าวนะครับฝากถึงลูกค้านะครับตอนนี้นะครับ มีดแข่งขันของน้าตีนะครับ มีผู้มีอุปการะคุณรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมส่งงานให้วันนี้นะครับ นี่ครับมีดแข่งขันเป็นเหล็ก Chipper Steel นะครับเป็นงานไทยครับเป็นงานของน้าตีทำกับทีมงานครับ สวยงามมากครับสามารถสั่งทำได้นะใครสนใจสั่งทำได้ความยาวใบมีดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วหรือ สิบ นิ้วครึ่งครับความกว้างระหว่าง หลังมาจนถึงท้องคมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด สองจุดแปด นิ้วนะครับแล้วก็ส่วนเอวมีดหรือว่าโคนมีดจะอยู่ประมาณเดี๋ยวนะนาตีจำไม่ได้เนาะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับสเปคแข่งเขาจะไม่ให้เกิน สองจุดห้า นะครับเอวมีดตรงนี้ สองจุดห้า ส่วนชุดนี้เป็นด้ามไม้พยุงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสั่งชุดต่อไปเนี่ยมันจะเป็นด้ามด้ามไม้มะค่านะครับเป็นด้ามไม้มะค่า ก็สวยงามประมาณนี้เลยครับราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทได้ซองไข่เด็กลายเคปล่าเลยนะครับนี่ครับ เตรียมส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้าวันนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นด้านหลังไหมครับ เห็นด้านหลังไหมครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปน้าตีจะมารีวิวมีดที่น้าตีสะสมไว้ด้านหลังนะครับ แต่ละอย่างแต่ละอย่างดูว่ามีเป็นเหล็กอะไร มีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาเป็นยังไงนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจสนใจที่จะแบ่งปันนะครับนำไปใช้งานหรือนำไปสะสมต่อนะครับ ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ งานดีๆทั้งนั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้น้าตีต้องขอจบคลิปครับ ขอตัวลาเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ